ยุทธการเลือดเขตงานอีสานใต้ Ep.3 ชีพนี้ ยอมพลีเพื่อแผ่นดินไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วย เพราะว่า เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายที่ผมได้หยิบยกนำมาเล่ามันเป็นเรื่องราวมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแทบทั้งสิ้น สำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในแผนยุทธการเลือดเขตงานอีสานใต้ให้พี่น้องได้ฟังต่อ แผนยุทธการเลือดเขตงานอีสานใต้เป็นแผนยุทธการที่นำความสงบสุขมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่อีสานใต้ ด้านอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัยอำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอตาพระยาอำเภอวัฒนานคร อำเภอสระแก้วอำเภอกบินบุรีกิ่งอำเภอนาดีอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตพี่น้องประชาชนในพื้นที่แถบนี้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางราชการเนี่ยได้ปราบปรามกวาดล้างผกค หมดสิ้นไปจากพื้นที่เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้า เขาน้อยเขาต่ำเขาสะโตนถ้ำร้อยรูห้วยลำแซะพวกนี้มันไม่มีผกคแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่นี้มีความสุขนะครับก็จะมาเล่าต่อ ชื่อแผนยุทธการเต็มๆฟังไว้ให้ดีคือแผนยุทธการยุทธชัยสามซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สถานการณ์ในขณะนั้นผกคก็ได้เคลื่อนกำลังเข้าไปยึดผืนป่าเขตงาน สองศูนย์ห้า เขตงาน สองศูนย์เจ็ด หรือว่าเขตงานอีสานใต้ไว้ในอุ้งมือทั้งหมด เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้าพวกนี้ถูกผกคเขายึดไว้นะครับเมื่อยึดไว้ทางค่ายปักธงชัยเขาก็ได้เปิดแผนยุทธการขึ้นมาการปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นเขาจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาสี่หน่วยก็คือหน่วยเฉพาะกิจยงยุทธ หน่วยเฉพาะกิจพิทักษ์หน่วยเฉพาะกิจธงชัยหน่วยเฉพาะกิจสุริยา หน่วยเฉพาะกิจพิทักษ์เนี่ยจำได้ว่าดูแลพื้นที่ด้านอำเภอปากช่องแถบวังหมีแถบวังน้ำเขียวแถบนั้นนะครับส่วนหน่วยเฉพาะกิจ พิทักษ์เนี่ยเขาดูแลพื้นที่อำเภอปักธงชัยที่ไปคาบเกี่ยวกับกิ่งอำเภอนาดีอำเภอกบินบุรีอำเภอ ประจันตคามเขาดูแลพื้นที่แถบนั้นส่วน หน่วยเฉพาะกิจธงชัยและหน่วยเฉพาะกิจสุริยา ดูแลผืนป่าในพื้นที่อำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอประคำไปคาบเกี่ยวกับอำเภอตาพระยาอำเภอวัฒนานคร อำเภอสระแก้วอำเภอกบินบุรีดูแลผืนป่านะครับถามว่าเขารู้ไหมครับว่าผกคตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณใดรู้หมดครับผกคอยู่บริเวณใดบ้างอยู่ในผืนป่าพิกัดใดรู้หมดมีกำลังของผกค กี่คน อาวุธยุทโธปกรณ์ใช้อาก้าใช้ เอ็ม สิบหก ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือใช้จรวด อาร์ พี จี ปืนกลจาน ทางฝากฝั่งของเราเนี่ยมีข้อมูลหมดนะครับจากนั้นก็ส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอยให้พี่น้องได้ฟังกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า เป็นกำลังพลของค่ายปักธงชัยนะครับอยู่ในที่ตั้งปกติคือค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา กองร้อยเขาอยู่ ทางด้านทิศใต้นะครับพอเข้าไปที่ค่ายนะครับหันหน้าไปทางเขาภูหลวงก็จะไปเจอส่วนการฝึกและศึกษาพอเลี้ยวขวาไปนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นกองร้อยสารวัตรทหารพราน ทางซ้ายมือก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าแปด อินทรีเหิน เก้าศูนย์เก้า แล้วก็เป็นตอนพยาบาลนะครับเลยทางกองร้อยสารวัตรทหารพรานไปไปทางขวามือก็จะเป็นกองร้อยเก้าหกสามสายพานเหล็กจากนั้นก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอยเลยไปก็จะเป็น เก้าสองหนึ่ง สิงห์ดำ เก้าห้าสอง เห่าดง เก้าหกแปด พยัคฆ์ดำ เก้าหกสี่ พรานพาเนจรประมาณนี้นะครับจำได้เท่านี้นะครับในช่วงที่เขาเคลื่อนกำลังเข้าไปในผืนป่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอยเขาก็เคลื่อนกำลังเข้าไปโดยขึ้นรถยนต์บัสสีส้มของเจ๊เกียวซึ่งเช่าเหมาคันมาจากตัวเมืองนครราชสีมา ไปกับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าสี่หนึ่ง นามเรียกขานว่าจอมคาถาไอ้สองกองร้อยเนี่ยเขาไปคู่กันเขาเป็นกองร้อยบัดดี้กันนะครับก็เข้าไปทางบุโป่งพอรถยนต์ไปถึงพื้นที่แนวป่าก็ลงจากรถจากนั้นก็เคลื่อนกำลังเข้าไปในผืนป่า ในช่วงแรกๆนะครับพอเข้าไปเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องราวมันยังไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเปิดแผนยุทธการเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เกิดเรื่อง เพราะว่าผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอยเขาก็ไปตรวจพบร่องรอยการเหยียบย่ำบนยอดหญ้าต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยร่องรอยที่ย่ำเท้าลงไป ตามแหล่งน้ำเนี่ยมันพบร่องรอยที่บอกเหตุว่ามีผู้คนจำนวนมากเข้ามาอาศัยแหล่งน้ำเข้ามาใช้พื้นที่บริเวณแนวป่าด้านนี้ ทีแรกเข้าใจว่ามันเป็นชาวบ้านนะครับแต่พอไปดูพฤติกรรมรอบๆในผืนป่าป่าผืนนี้มันเป็นป่าดงดิบพี่น้องมันไม่มีชาวบ้านที่ไหนอาศัยอยู่หรอกจากนั้นก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นผีกินควายแน่นอน ผีกินควายพวกนี้มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่มันมาเกาะติดกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสี่หนึ่ง จอมคาถาและมาเกาะติดกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า หาก กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสี่หนึ่ง และ เก้าห้าเก้า พลั้งเผลอเนี่ยแน่นอนถูกผกคโจมตีแน่นอนด้วยเหตุนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ในช่วงเช้าประมาณสัก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า เนี่ยนะครับต้องขออภัยเพราะว่าจำชื่อท่านไม่ได้นะครับมันมีข้อมูลแต่ว่ามันรู้สึกมันอยู่ลึกนะครับคนไม่เจอก็เลยไม่ได้รู้ว่าผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอยในครั้งนั้นคือใคร ท่านบอกว่า ให้กำลังพลภายในชุดปฏิบัติการกองร้อย เก้าห้าเก้า ผีกองกอยเนี่ยออกไป ลาดตระเวนรอบฐาน เมื่อรับคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยรับประทานข้าวปลาอาหารเป็นที่เรียบร้อยอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมลูกปืนพร้อมเนี่ยชุดปฏิบัติการของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า และกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสี่หนึ่ง จอมคาถาเขาก็เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการนะครับก็ย่ำเท้าฝ่าแนวป่าหมู่แมกไม้ปีนป่ายขึ้นไปบนภูเขาสันเขาเนินเขาบางครั้งบางโอกาสก็เดินลงไป ตามหุบไปเจอแหล่งน้ำนะครับพอได้กินน้ำรับประทานน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดินไต่สันเขาขึ้นไป ในระหว่างการเดินลาดตระเวนสองตาก็สอดสายไปตามสุมทุมพุ่มไม้มองไปบนยอดไม้มองไปตามเส้นทาง ช่วงนั้นกับระเบิดเนี่ยเยอะมากมันไม่ใช่เอ็มสตอพี่น้อง กับระเบิดในผืนป่าเขตงานอิสานใต้เขตงาน สองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ด เนี่ย มันเป็นกับระเบิดแสวงเครื่องชนิด กบกระโดดชนิดฝักข้าวโพดอันตรายมากหากไปพลั้งเผลอไปสะดุดมันเด้งดึงขึ้นไปตู้มเนี่ยอันตรายมากแต่ในช่วงแรกๆนะครับเขาก็ไม่พบกับพวกกับระเบิดไม่พบกับกองกำลังของผกค แต่พอช่วงบ่ายๆนะครับก็เริ่มมีร่องรอยนะครับเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นว่ามันมีผู้คนอย่างน้อยก็ประมาณ สี่ห้า คนเคลื่อนไหวไปมาอยู่ในพื้นที่ พอเคลื่อนกำลังเข้าไปถึงบริเวณพิกัด เอส เอ เก้าสามสี่ แปดเจ็ดสอง ไปจ้าเอ๋กับผกค เกิดการปะทะกันพี่น้องผกคเนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่เขาเปิดฉากยิงแล้วก่อน จากนั้นเสียงปืนตุ้มตามตุ้มตามทางฝากฝั่งผกคก็ยิงเข้ามาที่ฝั่งเราฝั่งเราก็ ปะทะเกิดการปะทะหนักเสียงวิทยุสื่อสารเสียง เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จรวด อาร์ พี จี เนี่ยดังคะเข้าเสียงผู้คนตะโกนให้โอบปีกซ้ายโอบปีกขวาให้เคลื่อนกำลังเข้าไปโจมตีพล เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่ไหนพลปืนกลจานอยู่ไหนจรวด พี จี อยู่ไหนเนี่ยเสียงตะโกนสั่งการโอ้โหพี่น้องนะครับคือดังก้องไปทั่วขุนเขา การปะทะดังอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ทางฝากฝั่งผกคเนี่ยก็สู้เราไม่ได้สู้ไม่ได้ ก็ถอนกำลังถอยเข้าไปในผืนป่าทางด้านทิศใต้ ทิ้งไว้เพียงทหารพรานแต่ทีนี้ในระหว่างการปะทะกันมันมีบางช่วงบางตอนที่ผกคเขาใช้จรวด อาร์ พี จี เนี่ยยิงตุ้มตุ้มเข้ามาที่ชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่หนึ่งและเก้าห้าเก้าผีกองกอยไอ้จรวด อาร์ พี จี ลูกนั้นเนี่ยนะครับมันดังตุ้มขึ้นมา ทำให้พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องนักรบชุดดำจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าเก้าผีกองกอยพลีชีพในพื้นที่การสู้รบหนึ่งนายก็คืออาสาสมัครทหารพรานทรงเดชหานชนะ อันนี้เสียชีวิตพี่น้องก็ขอสดุดีวีรกรรมอาสาสมัครทหารพรานทรงเดชหานชนะไว้ณโอกาสนี้ด้วยนอกจากเสียชีวิตพลีชีพในพื้นที่เกิดเหตุหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองนายก็คืออาสาสมัครทหารพรานทารมสุวรรณจินดาและอาสาสมัครทหารพรานบุญถมฤทธิ์มน นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแผนยุทธการเลือดเขตงานอีสานใต้ คลิปนี้เป็นวีรกรรมการสู้รบของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าเก้านามเรียกขาน ผีกองกอยจากชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมกำลังเล่ามันยังไม่จบพี่น้องมันยังมีเรื่องราวยังมีเหตุการณ์ต่อเนื่องอีกหลายครั้งหลายหนพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องนักรบชุดดำจากค่ายปักธงชัยถูกยิงถูกสะเก็ดระเบิด เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก พบกัน อี พี หน้า คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ